ความอดทนพยายาม การต่อสู้แข่งขัน การเอาชนะศัตรู การวางแผน มีเป้าหมาย มีโชคลาภ สวัสดีค่ะ พี่บีบูรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้จะพามาดูเนินนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางด้านการต่อสู้แข่งขัน นั่นก็คือเนินอังคารสูงนั่นเองนะคะ ใครมีเนินตรงนี้นูนๆสวยๆ และมีเส้นจากเนินอังคารสูงพุ่งไปสู่เนินอาทิตย์ นั่นหมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายาม เป็นนักต่อสู้ มีความภาคเพียร การต่อสู้แข่งขันไม่ว่าจะทางด้านใด ถ้าใครเป็นนักกีฬามีเส้นนี้ก็จะประสบความสำเร็จแข่งขันครั้งใดก็จะชนะเป็นถึงแชมป์ได้เลย หรือจะสอบแข่งขันทางด้านต่างๆ ก็สำเร็จได้โดยง่ายนะคะ เป็นคนมีเป้าหมาย มีปฏิภาณ